คุณแม่อิงฟ้าขอโทษ ณวัฒน์ วอนอย่าโกรธลูกสาว รักบอสเสมอ ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนจับตามองสำหรับณวัฒน์ อิศรไกรศีล อิงฟ้าวราหะ ซึ่งพรุ่งนี้ 22 กันยายน 2565 ทั้งสองคนมีการนัดพูดคุยและตกลงให้เรื่องราวทุกอย่างจบลงด้วยดี แต่ล่าสุดมีรายงานว่าคุณแม่ของอิงฟ้าออกมาโพสต์ข้อความขอโทษณวัฒน์ คุณณวัฒน์คะ แม่โบต้องขอโทษแทนลูกสาวด้วย อย่าโกรธน้องเลย น้องรักบอสเสมอ เคารพเปรียบพ่ออีกคน อภัยให้น้องด้วยถ้าน้องคิดน้อยใจอะไรไป น้องกลับวันนี้นะคะ คงเข้าไปขอโทษ แม่พลอยเครียดไปด้วย น้องไม่ได้ไปไหนไกลค่ะ น้องบอกแค่มาพักผ่อน แม่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่ต้องขอโทษจากหัวใจ รักบอสณวัฒน์เสมอ เมตตาน้องเถอะค่ะ เขาเป็นเด็กดี อาจตัดสินใจแบบเด็กๆไปบ้าง แต่น้องไม่คิดร้ายกับใครแน่นอน แม่รับรองรักเคารพคุณณวัฒน์นะคะ